สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมช่างแพ็ค วันนี้พา มาดูรถเกี่ยวข้าวครับ ได้เปิดไฟเกี่ยวเป็นวันแรกนะครับโรงงานเต็มตัวแล้วพร้อมแล้วรับชมกันเลย ไปครับไปดูใกล้ๆกันครับเดินตามตูดรถ เกี่ยวข้าวเหนียวใหญ่นะครับผม ใหญ่มากด้วย <laughs> ดูครับล้ม งานยากนะครับ แต่มันก็มีแต่อย่างนี้แหละครับ ถ้าเจอข้าวตั้งๆก็จะง่ายหน่อย นี่รถก็จะได้ทำงานหนักนะครับ จะเดินตามรถทันไหมเนี่ย เลี้ยวมาแล้ว แปลงนี้รู้สึกว่า น่าจะมีน้องหนูนะครับอ้าว กระแทกทีเดียวไฟดับเลย ระบบไฟน่าจะยังไม่เข้าที่นะครับ เพราะว่า เพิ่งได้เปิดไฟเป็นวันแรกเนาะ ยังไม่ได้เช็คความพร้อม แค่เดินสายต่อไว้ ไม่เป็นเรื่องไฟนะครับ <laughs> ต่อกันเองเลย นู่นกลับมานู่นแล้ว แปลงนี้น่าจะ ได้วิ่งครับผม วิ่งไล่จับหนูนากันครับ ข้าวหนาๆอย่างนี้หนูนาชอบอยู่ เดี๋ยวจะพาเดินไปดักหน้ารถครับผม ต้องวิ่งแล้วครับเดินไม่ทัน โอ้ยโอ้ย อ้าวสำหรับวันนี้ก็น่าจะยาวไปนะครับ โรงงานเต็มที่แล้ว สวัสดีนะครับ พี่น้องรถเกี่ยวทั่วประเทศทุกท่าน ไฟต้องสงสัยต้องได้เพิ่มนะครับ พื้นนาก็แข็งอยู่นะครับขรุขระ รถจะเดินยากไม่เรียบ ถ้าพื้นนาเรียบๆนี่รถจะเดินง่าย หรือนิ่มๆนะครับ มีน้ำหน่อย ไฟนี่รู้สึกว่าจะไม่ติดหมดทุกหลอดนะครับ โอเค อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมาให้ได้ดู พอหอมปากหอมคอนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็กจะอัปเดตให้ได้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ see you ครับผม